ครับสวัสดีครับ ผมนายอำเภออุ้มผางนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ดอยหัวหมดนะครับกิโลเมตรที่10นะครับวันนี้เรามา อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม ดอยหัวหมดของอำเภออุ้มผางของเรานะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงเทศกาลนะครับหยุดยาว3วันนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่อุ้มผางเนี่ยเป็นจำนวนมากครับคาดว่าก็ประมาณสัก 3,000 กว่าคนนะครับ ในเช้านี้นะครับ ปลายฝนต้นหนาวนี้นะครับเขาก็จะมาดูทะเลหมอกณจุดบริเวณจุดชมวิวดอยหัวหมดนี่นะครับการท่องเที่ยวตอนนี้ก็ประมาณสัก 300-400 คนนะครับก็คาดว่า จุดนี้ก็จะเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จะมีคนเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็จุดชมวิวทะเลหมอกแห่งนี้ มากขึ้นครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันธมนวันเจริญวงศ์พิสิทธิ์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากนะคะ วันนี้เรามีการกระตุ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ โดยเฉพาะสัปดาห์นี้เป็นช่วง Long Weekend นะคะ ที่เป็นฤดูการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจะเห็นได้ว่ามาจากทั่วภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ ซึ่งอย่างที่มาจาก Smile Planet เนี่ยค่ะ ท่านก็มาจากกรุงเทพนะคะ มาพักที่ตากน่าจะสัก4คืนนะคะ4คืนมาที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่กม.10 นะคะ ที่อำเภออุ้มผางได้เห็นทะเลหมอกได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่อำเภออุ้มผาง เนื่องจากว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวและฤดูการท่องเที่ยวน้ำตกทีลอซู ช่วงนี้น้ำตกก็สวยงามนะคะ หรือว่าถ้าหากมาเดือนหน้าก็จะได้ล่องเรือเห็นสายลุงมาลองจับลุงกันที่น้ำตกทีลอจ่อกันนะคะ นี่ก็คือเป็นเส้นทางท่องเที่ยวหลักของอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก แล้วก็เชื่อมไปยังแหล่งท่องเที่ยวทั้งเชิงศาสนานะคะ อย่างที่นี่มีวัดป่าสักนะคะ แล้วก็มีวิถีชุมชนนะคะ หรือว่าท่านไหนจะไปเดินถนนคนเดินนะคะ เปิดทุกวันศุกร์เสาร์ ถ้าเป็นวันหยุดยาวตรงกับวันอาทิตย์ก็จะเปิดอีก1วัน แล้วก็จะมีสินค้าชุมชนสินค้าท้องถิ่น ท่านไหนอยากจะใส่เสื้อชาวกะเหรี่ยง เสื้อปากากยอก็มีจำหน่าย ซึ่งราคาไม่สูงนักนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งและสามารถที่จะเชื่อมโยงไปแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอพบพระ ซึ่งยังมีอะโวคาโดที่ยังมีสวนสวยงามนะคะ และให้นักท่องเที่ยวได้ชิมอะโวคาโด ซึ่งตอนนี้ได้รับเป็นสินค้า GI ของจังหวัดตากแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ท่องเที่ยวในอำเภอพบพระจะมีเส้นทางสายดอกไม้นะคะ ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ในเส้นทางนั้นก็จะมีเส้นทางสายมู เรามีสายมูทั้งกลางวันกลางคืนด้วยนะคะ กลางคืนเราก็ไปไหว้ท้าวเทพสุวรรณโนนะคะ ที่วัดศรีพรเพ็ญมาตยาราม ที่อำเภอพบพระ หรือกลางวัน หรือว่าท่านไหนจะไปเวียนเทียนรอบเจดีย์ชเวดากองจำลองได้นะคะ ที่ วัดไทยวัฒนารามนะคะ ก็ถือว่าเป็นศิลปะไทยเมียนมานะคะ ที่อยากให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่อำเภออุ้มผาง แล้วก็ ที่สำคัญ More Gastronomy นะคะ เรามีสินค้าหลากหลายที่เป็นอาหารถิ่นในพื้นที่ โดยเฉพาะมาถึงที่นี่แล้วไม่ทานอาหารทะเลบนดอย ถือว่ามาไม่ถึงแม่สอดนะคะ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวจังหวัดตากในโครงการตากเที่ยวได้ให้ด้วยกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
สวัสดีครับผมประธานชมรมท่องเที่ยวอุ้มผางนะครับ วันนี้ชมรมเราร่วมกับทางท่านนายอำเภออุ้มผาง และท่านผอ.ท่องเที่ยวจังหวัดตากนะครับท่านสาธารณสุขอำเภออุ้มผางนะครับ ได้มาอำนวยความสะดวกและ ดูแลนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมทะเลหมอกที่ดอยหัวหมดนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงวันหยุด ยาวนะครับ ช่วงที่รองรับฤดูหนาวเข้ามานะครับ วันนี้นะครับจุดนี้ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมประมาณ 300-400 ท่านนะครับ ใน long weekend นี้นะครับนักท่องเที่ยวมาทั้งหมดประมาณ 3,000 ท่านนะครับ แต่ว่าที่จุดท่องเที่ยวจุดนี้นะครับ เรามีเขาเรียกว่าดอยหัวหมด มีพระอาทิตย์ขึ้นมีทะเลหมอก นะครับ ก็ มีคนมาเที่ยวชมหลากหลายนะครับ เราอยากให้รู้ว่าอุ้มผางมีที่เที่ยว อีกหลายแห่งนะครับ อยากเชิญชวนมาเที่ยวครับ
ดีไหมลูก
เดิน
ก้อนไหนคิวเพียบเลยคิวเพียบเลย
แล้วบอกทีว่าใครเป็นคนเริ่มต้นก่อน
เริ่มต้นก่อนนะไม่นั่งติดเลย
สิรินภาเป็นตัว
น้องเขาถ่ายให้น้องถ่ายหมด
เอาลุกไม่ขึ้น
พี่ติ๋วถ่ายก่อนไม่เป็นไร น้องคนที่ไหนครับ
คนกรุงเทพครับ
มากันเยอะไหม
มา4 คนครับ
4 คน
ครับผม
แล้ว ที่พัก มาพักที่ไหน
พักที่นี่แหละครับอุ้มผางนี่แหละครับ
อุ้มผาง
ครับ
แล้วเมื่อวานไปเที่ยวตรงไหนมาบ้าง
เมื่อวานก็เที่ยวในเมืองมานี่แหละครับแวะแม่สอดแล้วก็เที่ยวในอุ้มผางนิดหน่อยครับ
อุ้มผางนิดหน่อย
ครับ
แล้วเช้านี้มาดูหมอก
ใช่มาดูหมอกครับ
จะไปไหนต่ออีก
เดี๋ยวก็ไปทีลอซูครับเข้าน้ำตกทีลอซูตอนบ่ายๆ
มากี่ครั้งแล้วทีลอซู
ครั้งแรกเลยครับ
เรามานั่งดูหมอกนี่ตั้งแต่
ตีห้า ตีห้าครึ่งครับ <laughs> ตื่นแต่ตี 5:30
เมื่อคืนทุกเที่ยวไหนมาบ้าง
เมื่อคืนก็เนี่ยครับในอุ้มผางอย่างเดียวเลยครับเที่ยวถนนคนเดินใช่ครับ
ชื่อน้องอะไรนะ
ปานครับ
น้องปาน
ครับผม
ที่กรุงเทพ
ครับผม
มากัน4 ท่านนะ
ครับผม
ท่านประธานครับวันนี้มาคณะอะไรครับ
อ๋อวันนี้ผมมาท่องเที่ยวกับบริษัทสมายเพนเน็ต ผมก็จะพาคณะของสมาคมแก๊สสมาคมมิตรภาพที่ผมอยู่ไหลนะ มา survey ก่อนแต่ดูแล้วว่าน่าเที่ยวที่นี่นะ แต่เหนื่อยไปนิดนึง
แล้ว
<laughs> ต้องมีคนใจสู้ที่มาถึงก็มาคุ้มค่านะฮะ
แล้วเมื่อวานไป
เมื่อวานไปล่องแก่งแล้วก็ไปน้ำตกทีลอซูนะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ตลาดคนเดินเนี่ย ถนนคนเดินแล้วนี่ดอยหัวหมุดสวยมากเลยอะวัน โอ้ <laughs> แหมผมจำไม่หมดนะเที่ยวหมดนะแต่น่าเที่ยว ครับผม
แล้วบรรยากาศอากาศเป็นยังไงไหมบ้างฮะ
โอ้บรรยากาศเย็นสบายฮะสบายดีมากเลยอะ ลำบากอยู่อย่างเดียวคือเดินขึ้นมาฮะ แต่ <laughs> ดีเลยฮะไม่ใช่ว่าพอได้ฮะ
ก็พอได้นะฮะนะ
เดี๋ยวพอดีมาถึงเจอท่านนายอำเภอด้วยฮะ นี่นายอำเภออุ้มผาง ท่าน ดีมากเลยฮะ
แล้ววันนี้ท่านผอ.ททท.สำนักงานตากก็มา
อ๋อผอ.จังหวัดตากด้วยฮะ นี่วันนี้ก็โชคดีมาถึงก็เจอสัมผัสหมดเลยฮะต้องมาอีกเดี๋ยวทัวร์คณะตะไม้นี่วันที่เท่าไหร่17หรือ20เดือนหน้านี่จะมาอีกคณะหนึ่ง40นะ โอเค โอเคครับ พอดีพวกเราเที่ยว
ผู้ยิ่งใหญ่ของสมาคมแก๊ส
เฮียต้องเลยถือป้ายให้เปิ้ลด้วยแหละ
อ๋อทำมาหากินด้วย
ใช่
<laughs> ครับเจ๊ถือ
1 2 3เดี๋ยวเลยนี้นะคะ
ดีเลยดีเลย
โอ้โห ค่ะ มีสถานนะคะ
หนึ่งสองสาม
ไลค์เลยค่ะ
ไลค์ค่ะ
เยี่ยม
ส่งไปที่เพจททเฟซบุ๊กททตากนะคะเดี๋ยวเผื่อจะมีรางวัลส่งไปให้นะคะ
ใจ
ใจอ๋ออ๋อค่ะ
แม่สอด
ค่ะ
บังเอิญเจอสองที่สามที่แล้วนะ
ค่ะใช่
ค่ะสาว
ตามมาดูว่าดูแล
ต้องท่องเที่ยวที่นี่ดูแลดีมาก
ค่ะ